สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใหม่พารวยนะคะ มื้อนี้แอดก็จะได้พา FC มาตามแนวทางโค้งสุดท้ายของน้องน้ำทิพย์นะคะ รอลุ้นรอรับชมไปด้วยกันนะคะ ว่าโค้งสุดท้ายของน้องน้ำทิพย์จะได้ตัวใดนะคะ ถ้า FC ท่านไหนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องใหม่พารวยนะคะ เดี๋ยวแอดจะพา FC เข้าไปสอบถามน้องน้ำทิพย์นะคะ ว่าน้องน้ำทิพย์จะเขียนให้เพิ่มเติมตัวใดนะคะ สำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายนะคะ ก็ลองมารับชมรับฟังไปพร้อมๆ กันเลยจ้า
สวัสดีครับ
เสียงเริ่มแหบแล้ว
เสียงเริ่มแหบ เมื่อกี้ทายบ่ทันเพิ่นสวัสดีจ้า ตอนนี้อีหล่ากำลังเบิ่งแม่นบ่ เบิ่ง เบิ่งคักๆ เด้อ มื้อนี้เลขออก รู้จักบ่ มื้อนี้เลขออกแล้ว มื้อนี้เป็นวันที่ 1 ตุลาคมแล้วเด้ มื้อนี้ เลขออกมื้อนี้ อีหล่าถามย่าถามปู่เบิ่งว่าตัวใดมันสิออก ตอนนี้น้องน้ำทิพย์ก็กำลังเบิ่งอยู่นะครับ ว่าสิเป็นตัวใดนะครับ กำลังเลือก เบิ่งเด้อ อีพ่อสิไปซื้อ อีพ่อสิไปซื้อไว้ เห็นไป คือบ่เห็น ใส่ตัวใด มันมีบ่อยู่ในนี่ เนี่ย ตัวนี้ที่
ตัวที่หล่ามัก
ฮะ
มันมีตัวที่หล่ามักเลย
อีหล่ามักตัวใด อีหล่าเขียนนี่หลายๆ ตัวนี่ อีหล่ามักตัวใด ที่อีหล่าเขียนไว้เนี่ย เนี่ย ตัวนี้ ตัวนี้ ที่อีหล่าฝันเห็นอยู่หางปู่พญานาคนี่ อันนี้หัวพญานาค แล้วก็อีหล่าเห็นอยู่หน้าวัดนี่ อีหล่ามักตัวใด
มีตัวที่หล่ามัก
ฮะ
บ่มีตัวที่หล่ามักเลย
อีหล่ามักตัวใด อีหล่าเขียนใส่ทางใดเนาะ มันมีตัวมักเลยบ่ ฮะ เขียนหลายๆ ตัวบ่มีตัวมัก เฮ็ดจั่งใดเนาะบาดนี้ เดี๋ยวอีพ่อสิเอากระดาษให้เขียนดูบาดทีนี้ กระดาษอีพ่ออยู่ไสเนาะ เอา เขียนให้พ่อเบิ่งดู ตัวใดอีหล่ามัก เอาสามตัวนะ เอาสามตัว เอาสามตัวพอ เพราะว่าอีพ่อสิไปซื้อเอาสามตัว อันนั้นก็เอา บ่สามก็เอาสองตัว ตัวนี้แม่นบ่ โอเคแม่นบ่ตัวนี้ ได้ยกมาให้พ่อเบิ่งแหน่ กล้องอีพ่อบ่เห็น จับขึ้นมาให้พ่อเบิ่งแหน่ ตัวนี้แม่นบ่ แน่นอนแม่นบ่ตัวนี้ ออกแน่นอนแม่นบ่ ใช่
เขาเขียนชื่อใหญ่
ฮะ
แล้วเขาเขียนชื่อใหญ่
เขียนชื่อ โอ้ บ่เขียนชื่ออีพ่อก็ฮู้ เนี่ย เห็นบ่
คือจั่งตัวเอเลยอะ
แม่นบ่ เลขหยัง
เลข 4 คือจั่งตัวเอเลย
อ๋อ เลข 4 ไหน เอา ตัวนี้ ออกแม่นบ่ตัวนี้ ใช่ล่ะ กล้องอีพ่อคือเหลียวบ่เห็น
ออกอยู่
ออกอยู่ โอเค ตัวนี้เพิ่นว่าออก
เขียนชื่อ
ฮะ
เขียนชื่อ
อ๋อ เขียนชื่อ เอา เขียนลายเซ็นให้พร้อมครับบัดนี้
เขียนแล้วเขา
เพิ่น เขียนลายเซ็นให้นำนะครับ
เอาข้างนี้บ่ออกบ่
เดี๋ยว เอา เขียนลายเซ็นเนาะ เพิ่นกำลังเขียนลายเซ็นให้นะครับผม อันนี้ค่อยของแท้ เพิ่นว่า คันบ่ให้เขียนลายเซ็นบ่ยอมนะครับ เนี่ย เพิ่นว่าแต่ตื่น เทิงเพิ่นบ่ค่อยสบายนะครับผม เมื่อวานนี้เพิ่นไปหาหมอฮอตมานะครับ เขียนลายเซ็นให้น้องน้ำทิพย์เลยนะครับผม อ๋อ อ่านว่าจั่งใดบัดนี้
น้ำทิพย์ จันทพงศ์
หือ โอ้ เพิ่นเขียนชื่อเพิ่นถืกหมดทุกโตเลยนะ โอ้ ชื่อยาวพร้อม
043
นะครับผม 043 ตัวนี้แม่นบ่ ออกแน่นอน โอ้ ตัวนี้ค่อยแม่น อยู่ในนี่บ่แม่นบ่ อยู่ในนี่ อยู่ในนี่แม่นบ่ อ๋อ
ตัวที่ยังมัก
อ๋อ อยู่ในนี่บ่มีตัวหลามัก ตัวหลามักอีหลาเขียนให้
ผู้ใดระบาย
อีพ่อระบาย อีพ่อเขียนผิด นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ
ที่ไปใจคิดถึงจะแบบ
ตัวนี้ของแท้ของจริง
ไปเลย
<coughs> ไปแล้วบ่ มาขอพรก่อน ขอพรให้อีพ่อถือสามตัวก่อน อันนั้นขอพรเด้อ ขอพรปู่ย่าก่อน เดี๋ยวค่อยไปนำกัน อ่ะ ขอพรปู่ย่าก่อน
ปู่ย่าจ๋าขอให้ลูกถือเด้อจ้า
สาธุ สามตัวเด้อจ้า
โทรศัพท์อะไรดิ
สามตัวเด้อจ้าบอก
โทรศัพท์ล่ะเด้
โทรศัพท์อยู่ไส
สามตัวเด้อจ้ะแล้วคือ
นี่นะคะสำหรับแนวทางของน้องน้ำทิพย์โค้งสุดท้ายนะคะ ก็ได้มาประมาณนี้นะคะ น้องน้ำทิพย์เขียนให้ 043 นะคะ แล้วก็ เขียนไอกาเพิ่นเขียนให้ตัวใหญ่ๆก็คือ 043 นะคะ เป็นเลขตัวเดียวกันกับของน้องน้ำทิพย์นะคะ แล้วก็แอดก้าตัดให้นะคะ ก็คือ 032 042 นะคะสำหรับแนวทางของน้องน้ำทิพย์นะคะ ถ้า FC ท่านไหนชอบคลิปนี้นะคะแอดขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ เพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปหาแนวทางเด็ดๆมาฝาก FC นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ต้องขออนุญาต FC ทุกคนทุกท่าน จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ